อยากจะมีชีวิตแบบใครก็ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนตัวเอง เช่นอยากเป็นมหาเศรษฐีก็ต้องดูว่ากว่าจะไปถึงวันนั้น พวกเขามีแนวคิดยังไงบ้าง และนี่คือ 5 สิ่งที่คนรวยไม่คิดและไม่ทำ คิดประการแรกที่ไม่คิดและไม่ทำก็คือคิดเล็ก สตีฟ ซีโบ มหาเศรษฐีที่รวยด้วยลำแข้งตัวเองได้บอกเคล็ดลับไว้ในหนังสือ How Rich People Think ว่า คนรวยไม่คิดอะไรเล็กๆ แต่พวกเขามักจะตั้งเป้าหมายว่า ด้วยเงินทองที่พวกเขาต้องการจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้โลกบ้าง ขณะที่คนทั่วไปนั้นมักคิดว่าจะเกษียณจากอายุงานเท่าไหร่ และหวังว่าจะมีเงินพอใช้ไปตลอดชีวิตก่อนตายเท่านั้น มีรายได้สม่ำเสมอ คนรวยส่วนใหญ่มักรวยจากการทำธุรกิจเป็นนายตัวเอง หรือเป็นพวกที่มีรายได้แปรผันตามผลงาน ส่วนคนทั่วไปเลือกทำงานที่มีรายได้ประจำสม่ำเสมอ หรือคิดรายได้แบบรายชั่วโมง แต่พูดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า คนรวยจากการทำงานประจำระดับท็อปจะไม่มี เพียงแต่มันอาจจะเป็นเส้นทางสู่ความรวยที่ช้าที่สุดเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนและอยากมีเงินเดือนมากขึ้น นอกจากจะใช้แรงทำเงินแล้วต้องรู้จักวิธีให้เงินทำงานด้วย ไม่คิดและไม่ทำข้อต่อมาก็คือเส้นตายนั้นยืดหยุ่นได้ อยากเป็นมหาเศรษฐีก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจน เพราะคนรวยส่วนใหญ่จะเททั้งใจให้กับเป้าหมายที่สำคัญเป้าหมายเดียว และกำหนดเวลาชัดเจนว่าต้องการไปถึงเป้าหมายนั้นเมื่อไหร่ ต่างจากคนทั่วไปที่อยากได้อะไรหลายอย่างในคราวเดียวกัน แถมยังไม่กำหนดเดดไลน์ชัดเจนอีกต่างหาก ไม่คิดและไม่ทำข้อต่อไปก็คือใช้จ่ายเกินกำลังตัวเอง เห็นใครมีสมาร์ทโฟนใหม่ รถป้ายแดงไปเที่ยวต่างประเทศก็อดใจไม่ไหว อยากมีอยากทำบ้าง โดยไม่สนว่าตัวเองนั้นมีรายได้เท่าไหร่ บางคนต้องกู้มา ซื้อมาหรือรูดบัตรเครดิตและผ่อนขั้นต่ำก็ยอม เพียงแค่จะได้มีหน้ามีตาในสังคมก็พอ ส่วนคนรวยนั้น จะไม่ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หาได้ แต่จะคิดว่าจะหาเงินได้มากขึ้นได้ยังไง แบ่งเงินไปลงทุนเท่าไหร่ดี ก่อนที่จะเอาเงินที่เหลือมาปรนเปรอตัวเอง ไม่คิดและไม่ทำข้อสุดท้าย โหยหาอดีต คนทั่วไปมักจะโหยหาอดีตที่หวานชื่น ต่างจากคนรวยที่ยังอยู่กับการคิดฝันถึงอนาคตและคิดว่าอะไรๆจะดีขึ้น สตีฟ ซีโบบอกไว้ในหนังสือ How Rich People Think ว่า คนที่เชื่อว่าตัวเองได้ผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตมาแล้ว มีโอกาสน้อยมากที่จะร่ำรวย เพราะพวกเขาจะอยู่อย่างไม่มีความสุขและซึมเศร้า ต่างจากคนที่สร้างตัวเองจนร่ำรวยขึ้นมาได้ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะเดิมพันกับตัวเอง ความฝันและไอเดียที่มีอยู่ แม้ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ตาม นี่คือแนวคิด 5 ข้อจาก สตีฟ ซีโบ ในหนังสือ How Rich People Think นะครับ 5 สิ่งที่คนรวยไม่คิดและไม่ทำ ขอบคุณครับ